รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
คุยยกบ้านได้รับรางวัลสื่อส่งเสริมสถาบันครอบครัว จากกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยยกบ้านวันนี้พิธีกรรับเชิญนะคะอย่างเหมือนเดิมคือน้องเจมส์สวัสดีค่ะ
คุยยกบ้าน สวัสดีครับพี่ทิพย์ครับโหนี่ผมรู้สึกดีใจมากๆเลยพี่ทิพย์ครับที่ได้เป็นพิธีกรรายการนี้ เพราะว่าผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของบ้านหลังนี้
คราวที่แล้วน้องเจมส์เรียนรู้นี่คือแค่ครึ่งเดียวนะจ๊ะเพราะเราผ่านไปแค่ครึ่งบ้านเท่านั้นเอง
ครึ่งเดียวเองเหรอครับ
ยังเหลืออีกครึ่งนึง
โอ้โหสุดยอดเลยอะผมอยากเรียนรู้แล้วครับพี่ทิพย์ครับ
แล้วพี่บอกเจมส์เลยนะเปิดประตูนี้เข้าไปปุ๊บเจมส์จะเหมือนกับเจออีกโลกหนึ่งคราวแล้วเป็นประวัติศาสตร์แบบไทยๆโบราณใช่ไหม
อ่า
นี่เลยเรากำลังจะพาไปอีกโลกเลย
ผมเชื่อครับผมเชื่อครับพี่เชื่อเลยครับ
เชื่อเลยเหรอพูดแค่นี้เชื่อเลยเหรอเนี่ย
เชื่อหมดใจเลยครับครั้งที่แล้วเนี่ยผมไม่เชื่ออะไรพี่เลยนะผมอาจจะมีแบบใช่เปล่าใช่เปล่าใช่เปล่าแต่หลังจากเรียนรู้เสร็จปุ๊บเชื่อหมดใจเลยครับ
โอ้โหถ้าพูดขนาดนี้นะเดี๋ยวพี่พาน้องเจมส์แล้วคุณผู้ชมไปดูเลยขอบอกเลยนะข้างในให้ชมให้ชิลแล้วก็ให้ชิม
ว้าว
ไปเลยดีกว่า
โอ้ยเปิดประตูสิครับรออะไรล่ะ เชิญค่ะ
นี่เลยน้องเจมส์ก้าวขาจากแผ่นดินสยามพี่จะพาไปยุโรปจ้ะ
โอ้โห
เน่สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
ค่ะพี่แซ ม เจอกันอีกหนึ่งสัปดาห์
ใช่ครับเจอกันอีกครั้งหนึงนะครับ
ครับ
วันนี้จะพามาอีกโลกหนึ่งเลยนะ
อืม
คราวที่แล้วเราอยู่ในแบบโซนไทยๆใช่ไหมฮะ
ครับ
วันนี้จะมาสู่ในโซนตะวันตกบ้างนะฮะจะมองว่าศิลปะนะสถาปัตยกรรมทางฝั่งนู้นกับฝั่งนี้จะแตกต่างกันแล้วฝั่งนี้จะเป็นออกแนวตะวันตกสมัยใหม่ร่วมสมัยนะครับ
อืม
ถ้าเรามองจากตรงนี้ไปเนี่ยนะฮะคุณไหมฮะ
โอ้ ค่ะ โอ้ยสวยจังเลย
เหมือน
เฮ้ย
พระราชวังแวร์ซายเลยประมาณนั้นเลยนะฮะ
ครับ สวยมาก
นะครับแล้วก็ถ้าเรามองไปทางสุดหูลูกตาเนี่ยเราจะเห็นอยู่ภาพหนึ่งนะ
ค่ะ นกยูงค่ะ
ฮะ ใช่ครับดูจากตรงเนี้ยมันคือภาพเหมือนภาพวาดหนึ่ง
ใช่เอา
อืม
ภาพวาดเลยนะฮะ
แล้วนี่ไม่ใช่ภาพวาดเหรอคะเนี่ย
อ่า
ไม่ใช่เลยครับนกยุงจริงนะฮะ
โอ
นกยูงจ้ริง
ใช่ครับเดี๋ยวผมพาไปก่อนเลยครับ
ใช่ไหมครับนี่เลย
อ่า
เชิญเลยครับ ห้องนี้นะครับเป็นห้องซิก้านะครับสำหรับคุณลูกค้าที่อยากจะมานั่งสูบซิก้านะครับ
ค่ะ
เคยเห็นแต่ในภาพยนตร์เมืองไทยก็มีเขาเรียกบาซิก้าเงี้ยเหรอครับ
ครับ เนี่ยฮะ ใช่ครับดูนะเหมือนสภาพแบบสไตล์ตะวันตกนะฮะเนี่ยฮะแต่เดี๋ยวเราจะสูบเราต้องปิดประตูก่อนนะฮะ
เป็น
นี่
เพราะอะไรไหมฮะเพราะว่าห้องนี้มีความพิเศษก็คือระบบดูดอากาศทั้งหมดในนี้
ครับ
ทำให้ซิก้าไม่ติดเสื้อเราหรือว่าผมของเรานะฮะ
โห
ฟู
แต่กลิ่นซิก้าจะติดอยู่ตามผนังทั้งหมดนี้นะฮะเพราะว่าห้องนี้ใช้ไม้พิเศษที่สามารถดูดซับกลิ่นของซิก้า
ครับ
สุดยอดมากเลยอ่ะ
ทำให้คนที่เข้ามาสูบซิก้าเนี่ยแบบมันได้กลิ่นของซิก้า
ผมรู้สึกสัมผัสถึงความสุขอะครับ
นะฮะ
นี่ดูสินั่งแล้วเท่
คือแบบ
นี่คือ
มากอ่ะเนี่ย
คือนั่งแล้วท่ามันได้ทุกดีมากทุกคน
เดี๋ยวเรายังมีไปต่อเลยนะฮะมันยังมีอีกหลาย
โอ้สวยมาก
นี
โซนนะฮะ
่ โอ้ยคือโซนนี้จะบอกคุณผู้ชมว่าบางภาพเนี่ยไม่สามารถให้คุณผู้ชมเห็นได้เป็นเรื่องราวประวัติของ
ของ เครื่องดื่ม
เครื่องดื่มดังนั้นจินตนาการภาพหรือไว้ต้องมาดูเองแต่เอา
ครับ
ครับ
เป็นว่าคือสวยมากเพราะตรงนี้เป็นที่นั่งที่สำหรับคุยกัน
สำหรับมานั่งดื่มกันแล้วก็นั่งคุยกันหรือจะมี
ครับ
meeting เล็กๆหรือนั่งสนทนาในวงเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
โอ้โหนี่สวยมาก
โอ้
ครับอันนี้เลยฮะจุดเช็คอินครับจุดไฮ
ย
คุณแต่งตัวมาสวยมากเหมาะสำหรับการถ่ายรูปกับที่นี่
ไลท์เลยนะครับ
นะคะด้านหลังเราเนี่ยอาจจะไม่ได้คุณผู้ชมเห็น
ด้านหลัง
แต่น้องเจมอธิบายหน่อยสิว่ามันแบบ
ถ้าคุณผู้ชมนะครับเป็นคนที่ชอบความเป็นคลาสสิกนะฮะแล้วก็เรื่องของแบบบาร์สวยๆบาร์คลาสสิกข้างหลังคือถ้าเปรียบเทียบความสวยงามนะครับมี5ดาวผมให้10ดาวเลย
จริง
มันมีความขลังโต๊ะหินอ่อนพื้นสีเขียวนะฮะมีความเป็นวินเทจสวยมาก
เป็น ใช่ครับ มันเป็นบาร์ที่อลังการที่สุดในเรียกว่าตั้งแต่ในประเทศไทยเนี่ยเรามีบาร์มาเนี่ยที่นี่เรียกว่าสวยที่สุดเลยครับ
โอ้โห
สวยมากครับและที่สำคัญก็คือฮะตรงนี้เลยฮะนี่นะฮะจะ
ค่ะ
ครับ
เห็นว่าเป็นเหมือนดวงอาทิตย์เลยนะฮะแล้วเป็นซีกไม้เล็กๆๆๆสะท้อนขึ้นไปถึงข้างบนนะฮะก็เป็นดวงอาทิตย์อีกหนึ่งดวงนะฮะอันนี้คือจุดเช็คอินจุดไฮไลท์ของบาร์นี้เลย
ใช่
ทุกคนต้องมาทุกคนต้องมาสัมผัสเองคุณ
จริง อะอย่างทิพย์เนี่ยทิพย์เป็นคนไม่ดื่มนะแต่ทิพย์อะชอบประวัติศาสตร์
ไม่
ครับ
อิ่มเอิบกับบรรยากาศ
ดังนั้นทิพย์สนุกของทิพย์ที่ทิพย์ได้เห็นของโบราณ
ครับดีจังเลยครับ
เป็นความสุข
นอกจากนี้นะฮะโซนนี้ฮะโซนนี้เรียกว่า
โอ้ยสวย
เป็นสวนนกยุงนะฮะ
อันนี้คือขนมโปรดทิพย์ที่นี่เลยนี่คือโสมนัสซึ่งโสมนัสจะเหมือนเมอแรงฝรั่งแต่ว่ามันจะมีความพิเศษคือการใส่มะพร้าว
ใช่
แล้วผมจะได้เป็นตัวแทนคุณผู้ชมได้ชิมไหมครับพี่ทิพย์ครับ
ถ้ามาถึงที่นี่แล้วนะครับแน่นอนนะต้องได้ชิมเลยฮะไม่ได้ชิมชุดเล็กนะฮะจัดชุด afternoon tea ไว้ให้เลยครับ